The Addict เสพติดความหลงใหล เติมไฟให้ชีวิตคุณ
Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ 88 นะครับ ก็เป็นตอนแรกของปี 2021 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม Ad Addict Podcast มาตลอดนะฮะ ก็ทำมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ ก็จะทำอย่างต่อเนื่องนะฮะ ถ้ามีติดบ้างเนี่ยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมขอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ โดยเรื่องที่ผมคิดว่าเพื่อนๆนักการตลาดแล้วก็นักโฆษณาเนี่ยน่าจะอยากรู้กันมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะ ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเฮ้ยในปี 2021 นี้เนี่ยมันมีเทรนด์อะไรในเชิงของการตลาดเนี่ยที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วผมก็ไปเจอผลวิจัยอันหนึ่งนะครับของทาง Deloitte นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเลยนะฮะ ลองมาดูกันครับว่า 7 เทรนด์ทางการตลาดของปี 2021 นี้จาก Deloitte เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับ ลองไปฟังกันครับ สำหรับเทรนด์อย่างแรกนะครับที่ทาง Deloitte เนี่ยได้สรุปมานะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับในปี 2021 นี้นะฮะอย่างแรกครับคือแบรนด์เนี่ยจะต้องมี Purpose นะครับหรือว่าการที่แบรนด์เนี่ยจะต้องหาเหตุผลในการมีอยู่ของแบรนด์ให้เจอนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแหละนะครับคำว่า start with why นะฮะนี่คือแก่นสำคัญของเรื่องนี้เลยครับว่าถ้าสมมุติว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยยังหาไม่เจอว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงในโลกนี้เนี่ยมันมีแบรนด์ของคุณมันมีธุรกิจของคุณสินค้าของคุณอยู่บนโลกนี้เนี่ยเพื่ออะไรหาเหตุผลนี้หาว่าทำไมไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราทำการสื่อสารทำการตลาดทำธุรกิจอะไรต่อๆไปเนี่ยมันก็อาจจะขาดความโดดเด่นออกมาจากตลาดนะครับหรือว่าขาดจุดยืนขาดความเชื่อที่มันจะเป็นแรงผลักดันในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆของแบรนด์ได้นั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้คือจุดสำคัญเลยแล้วก็ถ้าใครได้ติดตามฟังผมมาเนี่ยก็น่าจะมีหลายรอบแล้วนะครับที่ผมพูดเรื่องนี้นะฮะซึ่งทาง Deloitte เองเนี่ยก็ย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยรีบหา Purpose ของแบรนด์เนี่ยให้เจอกันครับ และเทรนด์อย่างที่ 2 จาก Deloitte นะครับก็ได้มีการแนะนำเลยนะฮะว่าในการทำการตลาดนะครับเทรนด์ในปีนี้อย่างที่2เนี่ยก็คือบริษัทต่างๆที่จะทำการตลาดนะครับก็ต้องมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยคำที่ทาง Deloitte ใช้เนี่ยก็คือคำว่า Agility นะครับก็คือการที่เราต้องทำงานโดยสร้างสรรค์เนี่ยทีมงานหรือว่าระบบกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยให้มันคล่องแคล่วว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าจากวิกฤตโควิดที่เราพบเจอเนี่ยจะเห็นเลยว่าถ้าสมมติว่าเรายังทำงานอยู่ในวิธีการเดิมๆมีการแบ่งทีมค่อยๆรอทีมนี้เสร็จส่งให้ทีมนี้ต่อแล้วก็ส่งเสร็จปุ๊บต่อให้ทีมต่อไปเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันจะไม่รอดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับทำยังไงให้หน้าที่ต่างๆเนี่ยมันทำงานได้เต็มที่แล้วก็เหมาะสมนะครับรวดเร็วนะครับประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากใครอยากศึกษานะจริงๆแล้วเนี่ยคำนี้ครับ agility เนี่ยมันก็คือน่าจะเป็นอีกคำหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยก็คือ agile นะครับเป็นรูปแบบกระบวนการทำงานที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีหรือซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยก็นิยมรูปแบบนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานเพื่อทำการตลาดให้มันเหมาะสมกับปัจจุบันนั่นเองครับ และเทรนด์อย่างที่3นะครับก็คือ Human Experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ของมนุษย์เราเองนะครับซึ่งธุรกิจนะฮะหรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการทำการตลาดนะครับแล้วก็บริหารจัดการทีมงานเนี่ยให้มันเป็นมนุษย์มากเข้าไว้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะเราจะเห็นเลยว่าในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดเนี่ยพอเราเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านไปเจอผู้คนนะครับพอเราไม่ได้คุยกับคนแบบเหมือนใกล้ชิดกันเหมือนปกติเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเลยว่าเฮ้ยอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ที่มันทำให้คนเนี่ยเชื่อมกันถึงคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับดังนั้นในการทำการตลาดต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมหาประสบการณ์ต่างๆนะครับทำยังไงให้เราเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยเราเข้าใจคนจริงๆเข้าใจมนุษย์จริงๆแล้วก็มีโอกาสทำให้เขาเนี่ยได้มีส่วนร่วมได้มีการกระทำอะไรบางอย่างนะครับตอบโจทย์ความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ของเขานั่นเองนะฮะซึ่งอย่าลืมนะครับอันนี้ก็นอกจากการทำแคมเปญการตลาดอะไรต่างๆให้ผู้บริโภคแล้วนะครับก็ทีมงานด้วยเหมือนกันนะครับอย่าลืมใส่ใจทีมงานกันด้วยนะครับและนี่ก็คือข้อที่3นั่นเองครับ Human Experience ครับ และเทรนด์อย่างที่4นะครับนั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องสร้าง trust นะครับหรือว่าสร้างความเชื่อให้ได้นะครับโดยก่อนที่คนจะมีความเชื่อได้เนี่ยฮะเราก็ต้องทำให้เกิดคุณค่าให้ได้นั่นเองนะครับคุณค่าที่ผมบอกเนี่ยหมายถึงยังไงนะฮะก็ถ้าพูดถึงตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าพอคนเราเนี่ยเห็นแล้วว่าเฮ้ยวิกฤตมันเกิดตอนไหนก็ได้เนี่ยเราก็พยายามจะเก็บเงินมากขึ้นนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็จะใช้กันน้อยลงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรายังทำให้สินค้าหรือบริการแล้วก็แบรนด์ของเราเนี่ยมันมีคุณค่าสำหรับคนได้เนี่ยแน่นอนครับคนเขายังไงก็ยังจะซื้ออยู่ดีนะฮะตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยครับก็คือ iPhone นะครับถึงแม้ว่าจะมีคนด่าเยอะมากขนาดไหนนะฮะว่าโอ้โห iPhone เนี่ยมันช่างแพงดูไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเปิดตัวออกมาเนี่ยคนก็ยังซื้ออยู่ดีนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับคือการสร้างคุณค่าที่คุณเนี่ยก็จะสามารถสร้างจากทางแบรนด์ก็ได้หรือทางสินค้าหรือยังไงก็ได้นี่แล้วแต่ strategy หรือว่ากลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดต้องสร้างคุณค่าเพื่อให้ทำให้คนเนี่ยเชื่อมั่นในแบรนด์เราให้ได้นั่นเองครับ และเทรนด์อย่างที่5นะครับก็คือ participation นะครับหรือว่าการสร้างการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับซึ่งแบรนด์เนี่ยเวลาทำการสื่อสารอะไรออกไปนะครับตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ one way communication หรือว่าวิธีการสื่อสารในแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะพูดอะไรก็พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องทำยังไงให้คนที่เขาติดตามเราเนี่ยที่เขาเป็นผู้บริโภคของเราเป็นลูกค้าของเราเนี่ยเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยอาจจะทำเป็นกิจกรรมอาจจะทำเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยนะฮะได้มีการแบบว่าแสดงความคิดเห็นของเขาได้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆมีสถิติให้เห็นเลยนะครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับคนก็มีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคนเนี่ยใช้เวลาอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็เห็นชัดเจนเลยครับว่าถ้าสมมติว่าแบรนด์ไหนเนี่ยที่ทำให้คนเนี่ยเฮ้ยมี engagement มี participation กับแบรนด์ได้เนี่ยมันก็มีโอกาสจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยรักแบรนด์ในยาวๆเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสซื้อสินค้าหรือบริการจากแบรนด์นั้นๆมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับสร้างการมีส่วนร่วมให้กับกลุ่มผู้ติดตามหรือว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยครับ และสำหรับเทรนด์อย่างที่6นะครับนั่นก็คือ Fusion นะฮะหรือว่าการที่เราเนี่ยจะต้องค้นหา solution นะครับด้วยการผสมผสานเทคนิคทักษะหรือว่าความรู้ต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่ว่าเมื่อมันนำมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด solution หรือว่าทางออกนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าไอเดียในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันน่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าอะไรที่มันมีสูตรตายตัวมาเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ว่าทุกวันนี้ครับมันมีความรู้มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับถ้าสมมติว่าเราลองหยิบจับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเห็นแนวทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบรนด์ไหนเนี่ยไม่สามารถหาอะไรใหม่ๆหรือว่ามีวิธีการมีท่าทางมีวิธีอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยดูแปลกตาแปลกใจไปกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างถูกกลืนกินไปนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องลองหาวิธีเอามาฟิวชั่นกันดูนะฮะว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่สามารถสร้าง solution ที่มันเหมาะสมกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยในโจทย์ที่มันท้าทายเกิดขึ้นมากกว่าเดิมแบบนี้เนี่ยได้บ้างนะครับลองดูครับ และเทรนด์อย่างที่ 7 ซึ่งเป็นเทรนด์สุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Talent นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือตัวพนักงานของในองค์กรนั่นเองนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาทีมงานอย่างสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะหลายคนเริ่มงงแล้วว่าเอ้ยข้อนี้ทำไมมันอะไรมันจะมาทีมงานอะไรขนาดนี้เนี่ย ก็ถ้าผมเอาให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกันนะครับธุรกิจในทุกวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็มักจะนึกว่าเฮ้ยแต่ละองค์กรเนี่ยเขาก็แข่งขันกันที่เทคโนโลยีต่างๆใครมีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าเนี่ยก็เหนือกว่านะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ครับทุกองค์กรทุกแบรนด์เนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้กันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคนนี่แหละซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้โดดเด่นกว่าแบรนด์ไหนๆเนี่ยก็ต้องมาแข่งกันที่คนนะฮะดังนั้นเนี่ยแบรนด์ก็จะต้องมีการพัฒนาทั้งความรู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยอย่างปัจจุบันนี้ AI เนี่ยมาสำคัญมากๆเลยนะครับก็ควรจะไปเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ทักษะอะไรต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับก็ถ้าใครเป็นผู้บริหารนะฮะคุณอย่าลืมมองข้ามไปนะครับอย่าไปสนใจแต่โอ้ยซื้อเทคโนโลยีเจ๋งๆนะฮะแต่ว่าอย่าลืมพัฒนาคนของเรากันด้วยครับ และนี่ก็คือ 7 Marketing Trend นะครับทั่วโลกที่ทาง Deloitte Insights เนี่ยก็ได้มีการสรุปรวบรวมจากข้อมูลต่างๆนะฮะที่ทางองค์กรเขาได้มีการทำวิจัยหรือว่าเก็บข้อมูลต่างๆรวมถึงข้อมูลจากแหล่งอื่นๆเนี่ยมาสรุปออกเป็น 7 ข้อนี้นะครับที่ทางนักการตลาดและนักโฆษณาเนี่ยก็ควรเรียนรู้เอาไว้นะฮะซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆนะครับว่าหลายๆข้อเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหทิศทางในการทำการตลาดให้แบบว่าสร้างสรรค์ต้องทำอย่างนี้ 1 2 3 แต่ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับมาที่ตัวองค์กรเองมากกว่าเลยด้วยซ้ำนะฮะว่าเราเนี่ยควรจะมีการปรับ mindset หรือว่าวิธีคิดวิธีการทำงานอะไรยังไงเนี่ยให้มันปรับไปในแบบไหนบ้างนะครับดังนั้นก็ผมขอสรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีหนึ่งละกันนะฮะว่า7ข้อที่มาแบ่งปันในวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ สำหรับข้อแรกนะครับนั่นก็คือ purpose นะครับต้องหาเหตุผลของการดำรงอยู่ของแบรนด์ให้เจอ อย่างที่2ครับ Agility ครับทางแบรนด์จะต้องเปลี่ยนการทำงานให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยนะฮะและอย่างที่3ครับ Human Experience นะครับเราเนี่ยจะต้องเป็นมนุษย์ให้มากเข้าไว้ และอย่างที่4ครับ Trust ครับเราจะต้องสร้างคุณค่าให้คนเนี่ยเชื่อมั่นในแบรนด์ของเรา และอย่างที่5ครับ Participation นะฮะเราก็ต้องมีการสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ และอย่างที่6ครับ Fusion เราจะต้องหาวิธีการหาหยิบจับสิ่งต่างๆเนี่ยมาผสมผสานสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อหา solution ที่มันดีมากขึ้น และอย่างที่7ครับก็คือ Talent นะครับพัฒนาอะไรแล้วนะครับอย่าลืมพัฒนาคนของเราให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ 88 ในวันนี้นะฮะก็ถ้าใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ผมไปหาข้อมูลอะไรมาแบ่งปันเนี่ยก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้นะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็ตามติดตาม Ad Addict กันได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับแล้วก็อย่าลืมไปฟังรายการเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆออกมาอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับไว้เจอกันตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.